เอ้ย เอาครับ รอแค่รอเวลานะ อุ้ยตกใจ โอเคครับ
<laughs> ตก
<laughs> เอาครับคุณโจ๊กได้สิ่งที่ต้องการมายังเอ้ยถือธนูอย่าสอยอย่าสอย
ไม่คือเขาเก็บมาแล้ว
เอ้ย
แล้วจะเปิดประตู
เปิดประตูแล้วเรียบร้อย
เอาแล้วจะมายืนแช่แข็งอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอเค
ไปสิครับ
เราก็ไปครับ แล้วก็ออกรูเดิมเลยครับ
เอาเฮ้ยรูอยู่ตรงไหนหารูไม่เจออ๋อนี่ไง เฮ้ย
เอาเลยเขาวงกตครับ
เยี่ยม เอาโอ้โหสวยละ นี่ไงเตรียมทอสมาได้ใช้งานเนี่ยลูกเอ้ย
อ้าว แล้วอยู่ดีก็มาเจอโจ๊กเกอร์
เอา
โจ๊กเกอร์
ทางเดิมเฮ้ยเยสเจอแล้ว ไป
เปิดไปกลับ
เอาเฮ้ยวนเอาตัดเอาเฮ้ยโอ้ยเจอกล่องแล้วโอ้ยเอา
<laughs> เก็บก่อนแล้ว นี่ครับผจญภัย
แหมพวกน้ำข้างหน้าก็ตรงไหนมืดก็ช่วยกันปักไฟนะ
จมเลย
นี่โคตรมืดเลยนะเนี่ย
โอ้โคตรมืดเลยอ่ะโอ้โห มืดจนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> เฮ้ยหิวข้าวทำไงดีไม่มีแรงวิ่ง <laughs> อ๋อนี่เขามีสวรรค์ อ๋อแล้วจะมันขี้เลยนะ <laughs> มันเอ้ย
เอ้า
ตุกเล็ก ไม่ยอม
เออตก
เดินแม่งเลยนะครับ
<laughs> เฮ้ยไปไหนกันแล้ว
ไปชนแล้ว เออ <laughs> ทำไงเดี๋ยวอีโรติกครับ <laughs> เราเดินมาใหม่ครับ
กลับ
ไหนไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
เดินมาแล้วก็เดินกลับ
เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ล่วงพอดีไหนไปดูบ้าง <laughs> อยากรู้อยากเห็น
ตก
อ๋อรู้แล้ว <laughs> เดินกลับ <laughs> โอ้ทำไมไม่ขี่คอขึ้นไปเมื่อกี้
ตก
<laughs> ไอตัวที่ไม่ล่วงก็อย่าสอยกันล่วง เอาแย่งกันขึ้นอีกอะ
เฮ้ย
โอ้โหเขาจัดมุมมาดีเขาจัดมุมมาดี นี่ครับ เล่นอย่างมืออาชีพกระโดดอย่างกบ ทำหน้าเหมือนจิงโจ้ คิดสั้น
เอ๊ะ
โดดต่อ มี
ไม่น่าเลย
เฮ้ยนี่โอ้โหนี่โอ้โห จะเป็นแบบแรกที่กูผ่านได้โดยไม่เกียรติ โอ้ยโอ้ลืมกด spacebar
โอ้ย
เซสปาวอะ
เอ้าแล้วเผื่อเราจะกลับทางเดิมหาทางออกกลับไม่ได้ทำไง
ทำใจเดี๋ยว
เยสผ่านแล้ว
เอาเฮ้ยเมื่อกี้เห็นยังมันเริ่มใหม่กันโอ้โหพูดถึงผ่านแล้วแม่งวิ่งออกกันหมดเลย
เฮ้ย
ไม่มีคำว่ารอโอ้โห
อ้าวกูอ่านหนังสือ
เอา
ขออาหารเลยครับขออาหารเลยหิวหิวหิว
ฮะ
อาหาร
อะไรวะเนี่ย
ปวดมือมากนะเนี่ย
โอ้ยโทษโทษ
อ๋อปีนขึ้นไป เชื่อแล้ว
โอ้โห นี่มันร้านหนังสืออะไรวะเนี่ย
แล้วกูจะปีนไงเนี่ย
โอ้โหถ้าโลกเรามีอย่างนี้จริงๆก็ตายนะเนี่ย สมมุติหนังสือ AV โป๊อยู่ข้างบนเลยอยากได้ทำไง
ทำไงดี
โลกความจริงเรา
ไปเลย
เอ้ยเอ้ยโอ้กระดาษสะกิดเอ้ยอย่ายิงโอ้เฉียดปลายหูข้างซ้ายไปนิดเดียว
โอ้
จะตกมาทำไม
นี่ครับคุณอีโรติกโอ้โหคุณอีโรติกเขาพยายามขึ้นขั้นแรก
เอ้ย
โอ้
ไม่ถึงเลยเดียว
แล้วคุณโจ๊กเขาโอ้โหเซียนมาก
เฮ้ยจะ
โอ้
โอ้โหไม่แกล้งกันอะ น้องไม้ล่วง
ทุบหนังสือมาตั้งขึ้นไป
ครับ เราขอมีส่วนร่วมในสังคมบ้าง ขึ้นไงวะเนี่ย เอ้ยนี่ขึ้นได้ขึ้นได้โอ้ยดึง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 
ทำไมเนมมันขึ้นง่ายอย่างวะ
เอ้ยโอ้แล้วก็ล่วงง่ายด้วย เอ้ยเอ้ยใครสะกิดใครสะกิด โอ้โห ลูกพี่ครับขึ้นไปถึงวันนู้นได้แล้วก็
โอ้
เอ้า
ตก
อย่า เอาของมาทำไม
โอ้ยวันนี้อยู่แค่นี้ลูกเอ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้ว ไม่ได้แล้ว AV บนสุด <laughs> เราได้เพียงแค่ดูนิทานอีสปด้านล่างกันเนี่ย <laughs> โอ้เว้ย
เอ้ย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 อะไรอ่ะ ที่มือถืออะไรเนี่ย <laughs> มือถืออะไร
โอ้โหดูขึ้นกันง่ายมาก โอ้ไหลลื่นอย่างกับ
ตกง่ายด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไงวะ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นได้ไงเอ้ยได้แล้วโอ้ติดบั๊กแล้วติดบั๊กแล้วโอ้
เปล่ามันเอาบันไดต่อเพิ่ม <laughs>
เอาเลย <laughs> ไม่รู้
เอาบันไดต่อ
โอ้ เออตรงนี้ไปไงเนี่ยเอาเฮ้ยเย็ดขึ้นมาได้แล้วเย็ด โอ้ยอย่าสกิดเดียวเลยเนี่ยไอ้ ลิ้นเดียวหันกันแล้ว เย็ดมาได้แล้วโอ้โห โคตรภูมิใจเลย เอาไปกันแล้วเหรอเนี่ย เอาทาง
โอ้ ไปละอยู่ละ <laughs> ในเมื่อเราไม่ผ่านแล้วก็เปิดเข้าประตูก่อนนะเพื่อน
เอาง งอ๋อนี่ไง เอาครับ <laughs> คุณอีโรติกโอ้โห
ทำ
เฮ้ยใครสะกิด โอ้ ข้างล่างมีมดด้วย
เฮ้ย this level contain lava
What the hell is this?
อ๋อมันให้เก็บขนแกะไว้ในอันนี้ เฮ้ย
โอ้โหคุณฮีโรอิกแม่นมาก
นี่
เอ้ยแดน
โอ้
เดี๋ยว
กระจายแล้วหนึ่ง
โอ้
โอ้ย นี่ครับ
ถึง
<laughs> รู้สึกว่า จึก เอ้ยโอ้รอดคนเดียวรอดคนเดียวอ้าวไปไหนละ เฮ้ยตรงนี้มีลาวาด้วย
ถ้าใครบอกว่าจะรอด
รับรองว่าโอ้โห
ไปเลย
อ้าวนั่นไงว่าแล้ว
ไม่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 
เอาแล้วครับล็อกย่างไปแล้วครับหนึ่ง <laughs> ตายแล้ว นะครับ โอ้โห โอ้โหโจ๊กเกอร์ย่างไปแล้วครับสองโอ้ GN ย่างเลย โอ้ยโอ้ย เอาเฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
คือ โจ๊กเกอร์ดัมแอปเปิล